เรีอกรวบรัตตเจคความเพราะว่าจะเยืนเยอเกินไปโดยการศึกษาพราะกรรมฐา,านขบรรดาท่าน้งลายได้ศึกษากันมามากแล้วตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานสำหรับเมื่อคืนนี้ได้พิได้พูดถึงว่าอาหารคำหนึ่งที่เราบริโภคเข้าไปก็ถือว่าเรากินทุกเพราะว่าเราได้มาจากทุก ตอนนี้เป็นเรื่องของอริยสัจคือเอาเรื่องของอาหารเข้ามาหาความจริงอริยสัจ์นเร็วความจริงที่พระอริยเจ้ายอมรับนับถือหรือว่าการยอมรับถืออริยสัจเป็นปัจจัยให้ได้เป็นพระอริยเจ้าจะแปลยังไงก็ได้ แปรให้มันได้ความก็แล้วกันหมายความว่าใครทำได้ในด้านข้อเรียสัตว์จะได้เป็นพระอริยเจา้าเป็นอันว่าอาหารเป็นปัจ,จัยของความทุกข์หรือว่าเราจะได้ความทุกข์มาเพราะอาหารเป็นเหตุที่เราต้องการอาหารมาก็เพราะว่าเราต้องการให้ร่างกายของเราทรงอยู่ การทรงอยู่ของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุถุชนจะมีความรู้สึกว่าคิดว่าร่างกายนี้ไม่มีคําว่าตายต้องการจะฟังอย่างเดียวหรือคิดอย่างเดียวว่าเราไม่ตายอันนี้เป็นความประสงค์ของบรรดาปุถุชนทั้งหมดแต่ถ้าว่าขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต อารมณ์อย่างนั้นเป็นอารมณ์ของอุป,ปาทานคือกิเลสความจริงอาหารที่เราได้มาในความทุกข์เข้ามาเพื่อกุลร่างกายต้องการให้ร่างกายทรงอยู่คนคิดถึงความตายไม่มีเพราะว่าเราจะมีอาหารดีขนาดไหนก็ตามทีดูคนที่เขมีฐานะดีกว่าเรา ขาบริโภคอาหารในบ้านบ้างบริโภคอาหารนอกบ้านบ้างที่ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศสังเกตดูว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาแก่หรือเปล่าแล้วเขากินอาหารดีขนาดไหนก็ตามเขาป่วยหรือเปล่าเนื้อคนที่กินอาหารขั้นดีที่เรียกกันดีทั้งหมดตายไหม เป็นอันว่าเรายอมรับกันว่าจะกินอาหารดีก็ตายกินอาหารเลวก็ตายฉะนั้นเราจะมวัวมาวาเนื้ออ,อาหารเรื่ออะไรกันเป็นอันว่าการที่เราไปหลงในอาหารคิดว่าอาหารอย่างนั้นเลิศคิดว่าอาหารอย่างนี้เลิศเพราะว่าเราเมาในชีวิตไม่ได้คิดถึงความเป็นจริง อาหารมาจากความทุกข์ทุกเพราะอะไรทุกข์เพราะตัณหาตัณหาแปลว่าความอยากอยากอะไรอยากให้ร่างกายมันทรงอยู่นั่นอันดับแรกถ้ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวสมมติว่าเราเป็นเด็กก่อนตอนเป็นเด็กกินอาหารอยากเป็นหนุ่มเป็นสาว อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วกินอาหารไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันตายท่านี้เป็นตัญหาแล้วความปรารถนาในการบริโภคอาหารสำเร็จผลกับเราหรือไม่เป็นนั้นว่าเราจะกินอาหารแบบไหนก็ตามเราก็ตก้องตายเราก็ต้องแก่เรา,ราก็ต้องป่วย เราก็ต้องพลัดพลากจากของรักของชอบใจเหมือนกันหมดอันนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตนอกจากจะพิจารณาอาหารว่าเป็นของสกปรกและก็ต้องถือว่าอาหารเราได้มาเพราะความทุกข์เราจะต้องมีทุกข์ประหารเพราะว่าเรามีความโง่ โง่ตั้งแต่ชาติก่อนโน้นไม่ใช่โง่ตั้งแต่ับันนี้ชาติก่อนเราก็โง่มานับชาติไม่ทวนมาชาตินี้เราก็ยังโง่กันอีกโง่เพราะอะไรโง่เพราะว่าถ้าเรามีกินแล้วเราไม่ตายเรามีกินเราไม่แก่เรามีกินเราไม่ป่วยทรัพย์สินทั้งหลายที่ใดๆที่เรามีอยู่แม้แต่ชีวิต เราก็คิดว่าจะไม่ต้องแพรแาจากกันแล้วความปรารถนาอย่างนี้มันสมหวังกับคนทุกคนหรือเปล่าเป็นอันว่าไม่สมหวังเมื่อสองสา 2, วันได้ยินข่าวว่าพระสุชัยมณีหรือเจ้าคุณสุชัยมณีเจ้าอาวาจังหวัดชียนาถท่านมรณภาพสำหรับพระองค์นี้อาตมาขอยอมรับนับถือ ว่าเป็นพระดีท่านหนึ่งเพราะว่าเป็นคนดีจริงๆเป็นพระก็พระดีจริงๆไปอยู่ที่ไหนวัดเจริญที่นั่นสำหรับนักบวชที่ทรงศีลบริสุทธิ์มีสมาธิท,ทรงตัวมีวิปัสสนาญยาณพอใช้ได้อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญ ยวดหางน้ำสาครมีสภาพโผพังเกือบจะไม่มีอะไรเหลือหลอท่านมาอยู่เพียงไม่กี่ปีก็ปรายกรวัดนั่นรุ่งเรืองมาอยู่ที่วัดศรีวิชัยในสมัยก่อนนั่นและก่อนหน้านั้นเต็ไมไปด้วยความยุ่งและยากมีทั้งยุ่งแล้วก็มีทั้งยากแต่ว่าพอท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด เขาเกณฑ์ให้ท่านมาอยู่จังหวัดที่วัดศรีวิชัยเพียงริยะตน้นนับแต่เรื่องเยอะเขายังยุ่งกันอยู่ท่านมาความยุ่งก็สงบไปความยากใดๆทั้งหลายมันก็ไม่มีนี่ขึ้นชื่อว่าคนดีสิย่างถ้าคนดีแล้วไปอยู่ที่ไหนสถานที่ก็ดีด้วย และคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ดีด้วยเท่อไรเพระว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวนาจะพาดานังปันดิตานันยเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังครมุตตมังการไม่คบคนชั่วคือคนพานอย่างหนึง่งการครบบัณฑิตคือคนดีอย่างหนึง่ง การบูชาบุาคคลที่ควรบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ากล่าวว่าเป็นอุดมมงคลเจ้าคุณสุชัยมุนีท่านไม่คบความชั่วคนชั่วท่านก็ไม่คบอารมณ์ชั่วท่านก็ไม่คบท่านคบแต่อารมณ์ดีหรือคบแต่คนดีคือคนที่เข้าไปหาท่านท่านไม่เคยคิดว่าใครจะเลว เห็นว่าดีเจอหน้ากันคราวไรกรบ็บ่นว่าผมมาทันท่านไม่มีโอกาสไปจังหวัดอุทัยธาน,นีเป็นนพระเอานี้หนักไปทั้งศีลหนักทั้งสมาธิหนักทั้งวิปัสนาญาณพราะ่าทธานโทษถ้าพูดไปนี้ถ้าหากว่าท่านดังหลายจะเห็นว่าเป็นโอดอุตริมุุสธรรม ผมก็ไม่ขอจะติท่านแต่ขอพูดตามภาพนิมิตเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จำไม่ได้ถนัดกำลังฝึกประกรรมฐานอยู่ปรากฏว่าพระสุชัยมุนีมหาแสดงตนเป็นพรหมถามว่าเป็นพรหมชั้นไหน บอกว่าเป็นพรมชั้นที่เจ็ดถามว่าทำไมจึงเป็นพรมทำไมไม่ไปให้มันสูงกว่านั้นท่านบอกว่าผมไม่ทันท่านเสียแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรผมก็มีความสบายพอพ่อก็หยับปากจะถามว่าจะกลับลงมาเกิดอีกไหมก็ปรากฏว่าท่านไปซะก่อนก็แสดงว่าท่านไม่อยากจะตอบคำนั้น นี่เห็นไหมถึงว่าท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดอาการป่วยของท่านมันมีอยู่เป็นของธรรมดาร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรคขึ้นชื่อว่าโรคมีกับร่างกายของคนทุกคนแต่ว่าใครก็ไม่คาดฝันว่าท่านจะตายง่ายตายได้เป็นน้ำว่าท่านตายแบบสงบ ถ้าลงตายเป็นพรหมก็แสดงว่าขณะที่ท่านตายนั้นแท่งเข้าฌานตายคนที่ตายด้วยกำลังฌานอย่างเลวที่สุดแท่งเข้เป็นพรหมแต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทาบเพราะไม่เคยถามท่านแต่ก็สงสัยคำว่าสงสัยก็สงสัยที่ไม่ท่านไม่สะสมเงินทองใดๆ ใครจะรินทาว่าร้ายยังไงก็ตามท่านไม่เคยสนใจกับวาจาของคนอื่นเมื่อพบกันคราวไรก็ปรารบอย่างเดียวถึงธรรมวินัยและทำตนเป็นกันเองเสมอสมัยที่ไม่เป็นเจ้าหน้าจังหวัดเคยพบกัน,นแสดงการอย่างไรเป็นเจ้าหน้าจังหวัดก็เป็นอย่างนั้นไม่เคยคิดว่าท่านมีฐานะสูงทรงอะไร เห็นหน้ากันคราวใดก็คุยกันแบบเพื่อนเหมือนเดิมดังนั้นขอบรรดาท่านทังหลายที่ท่านคิดว่าท่านจะไม่ตายเนี่ยดูท่านเจ้าคุณสุชัยมณีเจ้าณจังหวัดเชนนาตอยู่ดีๆท่านก็ตายดังนั้นในการยเยิรอาหาเรปฏิคูสัญญาตอนท้ายก็คอยท่านทังหลายตัดตันหาคือความอยาก ที่อยากว่าจะมีชีวิตทรงตลอดไปอยากจะไม่ต้องการมีความแก่อยากเป็นคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอยากเป็นคนไม่พัดพรากจากของรักของชอบใจอยากไม่ตายจงอย่าคิดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นกับสิ่งที่มันติดมากับความชั่วของเรา ที่กล่าวว่าความโชก็เพราะเรามัวเมาในอาหารมัวเมาในชีวิตร่างกายมัวเมาในทรัพย์สินทั้งหลายมัวเมาในความทรงอยู่ความจริงพวกเราทั้งหมดเคยพบองค์สมเด็จพระบรมครูที่เรียกกันว่าพระพุทธเจ้ามันหลายพระองค์ถ้าหากว่าเราไม่โง่ที่อย่างเดียวเราก็ปณิพานนานแล้ว เมื่อคราวนี้เรามาตัดสินใจกันว่าองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่นถ้าเะถือว่ามันเกินวิสัยเกินไปก็เห็นจะต้องตําหนิใจเสียนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าวิริเยณทุกขมัจเจติบคุคคลจะล่วงทุกได้เพราะความเพียร และบริการที่สองบคุคคลใดถ้ามีทิบบาทสี่ครบถ้วนบุคคนนั้นจะปรารถนาอะไรก็ได้จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้จะเป็นพระปบจเจกพุทธเจ้าก็ได้จะเป็นพระอากสา,าวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็ได้จะเป็นพระอาหารหันต์ก็ได้ทิบบาทสี่มีอะไรมีหนึ่งชั้นทะความพอใจ สองวิริยะความเพียรสามจิตตะใจจดจ่อในสิ่งนั้นห้าวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลหาความจริงไว้เสมอนี่เราไม่ใช่ที่ที่บาทสีจุดไหนละดีตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบียสัโโยนสิบสัโโยนสิบมีอะไรบ้างสัโโยตสิบนี่ต้องนึกทุกวัน ลืมตาขึ้นมาใช้จิตใจของเราพิจารณาอารมณ์ใจว่าอารมณ์ใจเรายังคล้องยังติดอยู่ในสังโยชนิระการข้อใด,ข,อดข้อหนึ่งหรือไม่ถ้า <c oughs> ยังมีข้อใดข้อหนึ่งที่เรายังพอใจก็แสดงว่ายังเร็วเกินไปไม่สมควรกับที่เป็นศากยบุตรพุทธจินโนรส มาไล่เบียรสังโยชนสิบหนึ่งสก,กายทิฐิท่านบอกว่าจงหาความจริงด้วยอำนาจของปัญญาวัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนมีการเสื่อมไปทุกขณนะแล้วก็สลายคือตายในที่สุด จะกินอาหารดีประเภทไหนก็ตายหมดสองวิจิกิจชาเราจะเราจะไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าโดยใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงสามสีรัพตาปรามาตเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ พูดกันอย่างง่ายๆอันดับสามขั้นนี้เป็นอันดับของประสูดากัสีธาคามีเอาอย่างพูดภาษาไทยกันก็คิดว่าร่างกายของเรานี้มันแก่ลงไปทุกวันมันไม่มันสึกล้อไปทุกวันมีการป่วยไข้ปกติไม่แช่ก็ตายถ้าเราจะตายเราจะหาที่พึ่งไว้ก่อน โดยจะไม่ยอมลงอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเปิดอสุรกายสัตว์ถิัิฉานถ้าจะมาเอินจะเป็นคนก็เป็นให้มันน้อยชาติที่สุดแล้วก็เป็นคนอันดับนี้เราจะทำได้อย่างนี้ก็เพราะว่าเคารพในองค์สมเด็จระญินสีคำสอนขององค์ด้วยปัญญาธรรมะควรที่จะเคารพอันดับแรกนั่นก็คือศินห้าประการ คือเราไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตไม่ทำร้ายเขาด้วยเมตตาจิตไม่ลักไม่ขโมยเขาด้วยรมกรุณาสงสารแล้วก็แถมให้ทานเป็นกำลังเราไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเมื่อจิตสันโดดพอใจเฉพาะคู่ตัวผัวเมีย เราไม่พูดปดมดเท็จไม่ทำลายประโยชน์ของบุคคลอื่นด้วยวาจารเราไม่สร้างความเป็นคนบ้าเพราะไม่ดื่มสุรามีไรกำลังใจของเราปรารบพนิพนธ์เป็นอารมณ์คิดว่าการเกิดเป็นทุกข์เลิกกันเสียทีการเป็นมนุษย์มันก็ทุกแบบนี้เป็นเทวดาและพรมก็สุขชั่วคราว สู้เราไปพิพพผ่านไม่ได้ถ้าอารมณ์ใจเขามันได้แต่พุทธบริษัทแทนหลายทรงอยู่ได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสดาบันและสกิทาคามีถ้าพูดให้ย่อลงมาอีกนิดหนึง่งเขาไม่เข้าใจง่ายๆแี่วันหนึ่งนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้เสมอ ราการที่สองมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์มีศีลห้าบ,บริสุทธิ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ในการที่จะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เขาจะดูกนตรงศีล ถ้าศีลเรายังบกพร่องก็สงแสดงว่าเราไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าจริงไม่ได้เคารพในประธรรมจริงไม่ได้เคารพนนประสง์จริงถ้าเราเคารพจริงๆพระนาะแนะนําว่าหากมีความเคารพในท่านต้องการให้ท่านเป็นดีพึ่งจงทรงศีลห้าหบริสุทธิ์นี่รนดับนี้สัญญาศสาทราการเปื้องได้แบบเบา รวมความว่าพระโสดาเกสีทาคาสมาธิแค่ปฐุมชาญคือใจสบมสมายปัญญาไม่นึกมากอะไรนึกว่าความตายมาถึงมันเป็นทุกข์เราปนิพานดีกว่าสิ่งที่มั่นจริงๆก็คือสินห้าบริสุทธิ์ต่อไปถ้ากำลังใจดีแล้วคลําต่อไปอีกไอ้สามอย่างนี่มันทรงตัวทำลายได้ได้อย่าง ทรงจิตทรงมันย้ำอยู่อย่างนี้แหละให้ไม่ขึ้นใจใหากำลังใจทรงตัวดีแล้วความกับสมาธิมีกำลังปัญญามีกำลังมันก็หันเข้าไปจับกามาันทะร่างกายของคนมาจากพื้นฐานแห่การสุขปรกเราจะสนใจร่างกายเขาร่างกายเราได้เรื่องอะไร ความรู้สึกในการมารมณ์มันก็ตกไปความโกรธความยาบาทเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่การรักกันเกือ้อกูลกันไม่ฉาดิศยาสิ่งกันเลกันวางเฉยในเมื่อสิ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้มันเข้ามาถึงตัวเรากำลังใจของเราตั้งอยู่ในความรักเป็นเหตุ แล้วก็มีความสงสารตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมมรคเชษมีอารมณ์พรอยินดีในความดีของคนอื่นไม่ฉาดิสยามีอุเบกขาวางเฉยคือกระทบกระทั่งอาร,รมณ์ที่เราไม่ถูกใจเกียงเท่านี้ท่านหลายก็จะเป็นพระอนาคามีแต่ถึงอนาคามีนี้ตายจากคนไปเกิดเป็นธรรมดาหรือผม วัฏพิพานเลยต่อไปสังยอดอีห้าระการข้าืท้ายเป็นเรื่องของอรหาตาัหหตตรอาผลนั่นก็คือรูปราคะอย่าหลงในรูปประชานเกินไปแต่รูปประชานชานิตต้องทรงเข้าไว้อย่าทิ้งแต่ก็จงอย่าคิดว่าความดีมันถึงที่สุดแค่รูปประชาน รูปฌานถือว่าเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้นต้องครบฌานต้องครบเป็นปกติแต่ก็ใช้ปัญญาเข้ามาห้ามหันคิดว่าฌานนี้เป็นกําลังไต่กิเลสช่วยปัญญาไตากเกลสให้เป็นสมุทเฉติปะหันโดยการต่อไปก็ไม่หลงในรูปฌานมีอารมณ์อย่างเดียวกันในรูปฌานคือไม่หลงอรูปฌานมีอารมณ์ละเอียด ร้ายพระราารอรหันต์ที่ยังก่อนสมเด็จปัญญาวนึงกล่าวว่าแค่โรคประชานี้ยังไม่เป็นอราหันต์ต่อไปขั้นก็ตัดมานะความถือตัวถือตนยงอย่าคิดว่าเราดีกว่าเขาอย่าคิดว่าเราเสมอเขาอย่าคิดว่าเราเลวกว่าเขาเราคิดแบบไหนล่ะ ก็คิดว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันใครจะมายังไงใครจะมีฐานะเช่ในใดดีกว่าเราเสม,มอเราเลวกว่าเรามีความรู้เท่าเราเสม,มอเราเลวกว่าเรามีศักดิ์ศรีเสม,มอกับเราแลอดีกับเราและเลวกวับเราก็าช่างเมื่อมาแล้วโอภาปราศัยได้สัมโมทนียคถา คือว่าจะเป็นที่น่ารักจิตใจก็มีปกติคิดว่าเรากับเขาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายไหมกันคำว่าดีเด่นในฐานะดีเด่นในความรู้ดีเด่นในศักดิ์ศรีไม่ได้มีประโยชน์ต่างคนต่างตายใจก็วางเส้นได้คนมือกดแขนด้วนเป็นโรคขี่เร่งกดทั้งเราก็คบได้ ถือว่าไม่มีใครต้องการในการอย่างนั้นที่เป็นมา,าก็เพาะกฎของกรรมเขาเองเขาก็มีจิตใจเหมือนเราเรามีจิตใจเหมือนเขาถ้าเรามีสภาพเป็นอย่างนั้นบางเหล่าแต่ใครเขารังเกียจเราก็อย่าเสียใจเราก็คิดว่าเราอะคบกับคนประเภทใดก็ตามเราก็ตายเขาก็ตายหมดเรื่อง แม้แต่สัตว์ดรัจฉันแล้วก็สามารถเป็นเพื่อนได้ใช้ได้ถ้าเป็นเพื่อนกับสัตว์ดรัจฉันยังไม่ได้ก็ยังใช้ไม่ได้ยังรังเกียจสุนัขยังรังเกียจแมวยงังเกียจเป็ดไก่หมูหัวควายอันนี้ใช้ไม่ได้คําว่ารังเกียจแม้ในคนหรือสัตว์ไม่มีสำหรับเราพอแล้วเพราะพูดจะหยอกเวลาได้สามนาที ต่อไปก็อุทจะอุทจะตัวนี้ตอนที่พูดมานีตัแต่รูปราฆารูปราคานี่เป็นอารหัตรารามรรมอรหัตมรรกก็พยายามตัดต่อไปอุเทจะคืออารมณ์ฟุ้งฟุ้งตัวไหนอารมณ์ฟุ้งก็รอรหัตมรรมก็บางทีก็เหนื่อยขึ้นมาเอ๊ะจะทำไปทําไมเนาะ เราเป็นอนาคามมีผลแล้วนี่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเราไปฝึกผลวนันนั้นแล้วก็ปณิพานได้เนีย่ยจะฟุ้งไปนิดตรงนี้ฟุง้งเรื่องกิเลสไม่มีแล้วเราก็มาตัดตัดใจซสว่าถ้าเวลามันยังมีถ้าสามารถจะเป็นอรหันต์ได้ก็เป็นเสเลย เราไม่ต้องการไปพักที่เทวดาหรอครผมถ้าบางเอิญมันไปไม่ไหวไม่พักที่นั่นก็เป็นเรื่องของมันถ้าไปไหวจากชาตินี้จะไปถึงนิพพานได้เราก็ไปเลยเพราะจิตใจของเราจับจดจ่ออยู่เฉพาะอารมณ์พระนิมีพระนิพพานเป็นอารมณ์มีที่เดียวที่เราต้องการจะไปหลังจากนั้นองค์สมเร็จไปจอมไตร ทรงแนะนำให้ตัดอวิชชาคือความโง่อวิชชานี้เขาแปลว่าไม่รู้อัตมาไม่ไดไม่ไม่เห็นด้วยคนเราเกิดมามันต้องรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักพี่รู้จักน้องรู้จักตัวเองรู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักปุจจาระรู้จักปวดปัสสาวะไม่รู้ได้ยังไงรู้แต่ว่ารู้ไม่ถัก่โง่ ตอนนี้ถ้าตัดด้วยมสองคือฉันทะความพอใจราคะความยินดีความพอใจในการเกิดยินดีในการเกิดใหม่ไม่มีสำหรับเราพอใจในรูปโฉมนมพันของคนอื่นยินดีในรูปโฉมนมพันของคนอื่นไม่มีสำหรับเรา พอใจในทรัพย์สินทั้งหลายในโลกยินดีในทรัพย์สินทั้งหลายในโลกไม่มีสําหรับเราเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปรนนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกอย่างเป็น,นปันจจัยของความทุกข์และทุกอย่างเป็นอนัตตาในทีดด่สุดก็สลายไปเราต้องการแดนที่เป็นอมตะคือไม่มีการเคลื่อนไหวได้แก่พระนิพพาน ถ้าจิตใจก็บมรนดาเต็มพุทธบริษัททุกท่านนี่ขอพูด,ดยโดยย่อนะเป็นยาวก็มันจะน่าลำคาญท่านกำลังใจได้อย่างนี้เป็นอันว่าท่านเข้าถึงความเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินาสีบรมสารสันดาสมาสัมพุทธเจ้าเต็มตัวคือเป็นพระอารหันต์อรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับอาหาเรเปริโกฤษณญยา ก็ขอแนะนำได้เพียงโดยย่อพอได้ความเพียงเท่านี้การปฏิบัติต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยช่วยให้มีความสุขสมสร็จมากผลทั้งว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีที่บาสีประจําใจเรื่องการปฏิบัติทุกอย่างในศาสนาพระองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีอะไรที่ยากต่อที่นี้ไปข็บรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระพู้ทมีพระภาค จะพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสัยจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี